สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโรงเรียนพ่อแม่ค่ะรายการที่เป็นสื่อกลางระหว่างโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับเกียรติจากฟ้าสวรรค์ให้เป็นคุณครูคนแรกของลูกและโรงเรียนคือบ้านหลังที่2ของเด็กๆค่ะรายการของเราวันนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเราจะพาไปชมโรงเรียนตัวอย่างนะคะซึ่งเขานำเอาโลกสองโลกนี้มารวมกันได้อย่างมีความสุขเพื่อเด็กจะมีความสุขแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กด้วยค่ะโครงการดีๆของเราวันนี้นะคะจัดโดยโรงเรียนสยามสามไตรค่ะชมรมรสนิยมธรรมชาติฟังชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะจะได้ไปเรียนรู้ร่วมกันผ่านทางธรรมชาติค่ะโดยที่มีกระบวนทัศน์ในการเรียนรู้ก็คือ โรงเรียนอยู่นอกห้องนะคะโลกของเราธรรมชาติของเราคือสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะแต่ก็มีอุปกรณ์เสริมนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนสยามสามไตรเป็นโรงเรียนที่จัดหลักสูตรนะคะตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ เพิ่มนะคะเพิ่มหลักสูตรเนื้อหา จะเรียกว่าเป็นการประยุกต์พัฒนาหลักสูตรของเดิมที่มีมาแต่เดิมเนี่ยให้ทันสมัยเป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับเด็กสมัยใหม่ แล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ปกครองของเราเนี่ยก็จะเป็น กลุ่ม ที่ค่อนข้างจะมีความรู้แล้วก็มีความต้องการที่จะเห็นลูกได้รับการศึกษาที่ดีมีประโยชน์ในโรงเรียนไทยๆนะคะ หลักสูตรที่ออกแบบมาทั้งหมดเนี่ยของโรงเรียนประถมเนี่ยก็จะมีเป็นหลักสูตรหลักที่เรียนในเชิงวิชาการ แล้วก็หลักสูตรที่เรียนแบบปฏิบัติการ เราเน้นการที่จะให้เด็กๆเนี่ยออกไปข้างนอกด้วยนะคะเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีทั้งด้านทฤษฎีที่เราเห็นแล้วก็มีปฏิบัติการที่มันควบคู่กันไปเพื่อให้เห็นว่า ตำราแล้วก็สิ่งที่เราเรียนรู้น่ะเป็นของจริง
เออ
มันอยู่กับพื้นนะให้ดูดีนะสีชมพูม่วง ข้างหลังก็ได้ง่ายๆกว่า
และวันนี้รายการโรงเรียนพ่อแม่จะตามชมรมรสนิยมธรรมชาติของโรงเรียนสยามสามไตรไปเรียนรู้ธรรมชาติของชายหาดตะวันตก ทั้งการดูนกชายเลนที่หาชมยาก และสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบค่ะ โดยงานนี้เด็กๆเขาจูงมือผู้ปกครองไปเรียนรู้พร้อมๆกันด้วยค่ะ ตลอดทริปการเรียนรู้ครั้งนี้ ก็ได้วิทยากรธรรมชาติที่มีประสบการณ์มากว่า 10 ปี ร่วมบรรยายและให้ความรู้แก่เด็กๆค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ไปชม ไปทานรับประทานเกลือที่ อร่อยที่สุดในโลกที่ธรรมชาติเป็นคนสร้างสะพานตรงนี้ไปนะไปกลางสะพานนะไปยืนอยู่กลางสะพานแล้วก็ดูวิวของอ่าวบางตะบูนนะครับ จะมีนกบินผ่านให้เราเห็นหลายชนิดมาก
เด็กๆกระตือรือร้นกันมากเลยนะคะกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ เพราะชมรมจะจัดปีหนึ่งเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เด็กๆและผู้ปกครองจะได้เปิดโลกทัศน์และเรียนรู้ธรรมชาตินอกห้องเรียนที่แสนจะกว้างใหญ่นี้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราเก็บเดี๋ยวเอาชัดอีกที นกนางนวลธรรมดา brown headed ใช่ไหมตัวนี้ใช่
ที่ขับรถมาเราจะเห็นนกยางเปีย นกยางโทนน้อยกับนกยางโทนใหญ่อยู่ด้วยกัน แล้วมีนกเจนกตีนเทียนด้วยครับ แล้วก็นกแอ่นกินรัง มีเป็นบ้านที่เฉพาะให้นกแอ่นกินรัง แล้วก็ ตอนตัวเมื่อกี้ที่เราเจอก็คือนก กินเปรี้ยวเป็นนกที่อยู่ในวงนกกระเต็นเมื่อกี้มันคาบปลาไปตรงนู้นครับผมแล้ว ก็ นกกินเปรี้ยว มันใส่ฉายาที่ชื่อว่านกกินเปรี้ยวเพราะว่ามันชอบกินปูมันชอบกินปูเปรี้ยว แล้วก็นกต่อไปที่เราเจอนกนางนวลธรรมดาเป็นนกที่มีแก้มดำๆตรงนี้ครับ ก็ ตื่นเต้นครับผมที่เห็นนกใหม่ๆและขอให้วันนี้ขอให้ได้เจอนกดีๆนกหายากครับผม
เราตั้งชมรม รสนิยมธรรมชาติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่เราจะ สร้างให้ เด็กๆเนี่ยนะคะได้สัมผัสเรียนรู้โลกรอบตัวเวลาเราสร้างหลักสูตรอันนี้เราก็จะบอกผู้ปกครองว่าเรามีการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะธรรมชาติในเชิงที่ออกไปเรียนรู้ข้างนอกห้องไม่ใช่เฉพาะในห้องแลบที่ทดลองแต่พอถึงเวลาเสร็จเราก็ต้องการความร่วมมือของผู้ปกครองที่จะเดินทางไปด้วยกันเพื่อที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่อง วิทยาศาสตร์ชีวภาพต้นไม้เด็กๆก็เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นอย่างมาก
ตัวสีอะไร สีอะไรคะเขาบอกถูกก็ได้ สีอะไรครับ
ตัวสีท้องมันสีขาว
ถูกต้องตัวสีอะไร
สีดำ
ฮะดำ
เอ้ยสีฟ้า
อ่า
เยอรมัน swiftlet หรือชื่อเดิม E-double ที่ให้ดูได้ฟังว่าตึก ใหญ่ๆนะเป็นตึกเขาเลี้ยงให้เสือดำนะไม่ใช่เสือดาวนะ เป็นเสือสีดำชื่อว่าเสือแมลงภู่เป็นเหยี่ยวแดงเหยี่ยวไว้อ่อนเหยี่ยวแดงนะครับยังไม่สีแดง ในฤดูนี้จะเป็นฤดูที่นกเหยี่ยวเนี่ยอพยพกลับนะครับกลับด้านเหนือ บางตัวเดินทางผ่านภูเขาบางตัวเดินทางผ่านทะเลบางตัวใช้เข็มทิศเดินทางกลับบ้านตอนที่เขามากันเดือนตุลาเนี่ยจะมาทีเป็นหมื่นๆตัวนะฮะแต่เวลากลับนี่แยกกลับกันนะฮะ
เห็นนกอะไรมั่งครับ เห็นนกอะไรมั่งครับ
นางนวลเหรอ
คือกิจกรรมเนี่ยนะคะคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะที่โรงเรียนเปิดให้เด็กๆกับครอบครัวได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาตินะคะทีนี้พอดีคุณพ่อคุณแม่เด็กไม่สะดวกเพราะคุณแม่เขามีลูกอ่อนคุณปู่คุณย่าก็เลยอาสาพามาเพราะอยากให้หลานได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาตินะคะ
สังเกตที่โคนหางด้านโคนหางเวลาเขาขยับตัวจะเห็นสีขาวดำนะครับถ้าหางลายเนี่ยจะไม่เห็นสีดำจะเห็นเป็นลายๆนะครับ ยิ่งเวลาเขาบินจะเห็นได้ชัดนะครับ เป็นนกปากแอ่นนะฮะ เป็น godwit นะครับ เป็น black tail godwit
นกปากแอ่นหางดำแล้วก็นกปากแอ่นหางลาย
ลองนับที่
แล้วก็ นกกินเทียนตัว
กี่ตัว
แล้วสองตัวมันต่างกันไงลูกไอ้หางดำกับหางลาย
หางดำตอนบินจะเห็นหางสีดำส่วนหางลายจะเห็นออกเทาๆ
ตอนนี้เราจะมาที่บ้านปากทะเลนะฮะมาดูนกชายเลน ปากช้อนนะครับเป็นนกชายเลนที่ควรจะดูอย่างยิ่งเพราะว่าเหลือจำนวนแค่400ตัวในโลกนี่ฮะการนี้พามาเด็กเนี่ยเพื่อจะตามหาในกลุ่มตรงนี้ครับแต่ว่าทางเราจะเดินเนี่ยอาจจะกว้างขวางมากเพราะพื้นที่หากินเขาเนี่ยตลอดที่เราเห็นแนวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตลอดที่เขาหากินทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะเดินดูจนกว่าจะเดินน่าจะเจอ ชายเลนปากช้อนได้นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ดูนกชายเลนอื่นไปด้วยนะครับทำการ จำแนกชนิดว่าเราสามารถเจอนกชายเลนสักกี่ชนิดในบริเวณนี้ด้วยครับ
ดูนกชายเลนปากช้อนที่เหลือเพียงแค่ 400 ตัวในโลก เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับเด็กๆไม่น้อย เดี๋ยวมาดูกันสิว่า วันนี้เด็กๆจะเจอนกชายเลนปากช้อนหรือเปล่า หรือจะเจอนกชายเลนอื่นๆ มากน้อยแค่ไหน
แดงนะฮะเป็นชุดนอกฤดูผสมพันธุ์นะฮะขาดำนะดูที่ขาเป็นหลักขามันจะดำๆนะฮะ แล้วตัวนี้ออกเทาเนี่ยน้อยกว่านี้หน่อยจะออกเหลืองๆนะฮะตัวนี้จะเยอะกว่านะฮะ ตัวนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนกชายเลนปากช้อนเยอะๆจะอยู่ตรงนั้นด้วยชายเลนปากช้อนต้องอยู่ในกลุ่มที่กำลังบินอยู่นี่แหละกลุ่มใหญ่มาก เดี๋ยวลงตรงไหนดูๆนะครับ
เด็กๆตั้งใจดูนกกันใหญ่เลยนะคะ บางคนก็ไม่ลืมจดบันทึกสิ่งที่พบเห็น เพื่อเก็บไว้ทบทวนเมื่อกลับถึงบ้านด้วยค่ะ
บันทึกเรื่องนกว่ามีนกกี่ชนิด
หัวโตขาดำ
ที่มา
นี่ไง
นกบินเป็นฝูงนกตั้งแต่ตั้งมากมาย มีนกสี่ตัว
ไปแล้วเดินต่อไปใครถือกูเดียว
กำลังมีความสุข
จะเป็นคนดูแลหลานไงแม่เขาทำงาน ก็มาเกือบทุกทริปไปปีนี้เขาจัด4ทริปนี่มาครบและทริปนี้ทริปที่4แล้วทั้งปีเนี่ยมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆอ่ะเพราะว่าการที่เราจะไปคนเดียวหรือไปในครอบครัวบางครั้งเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกว่า พวกเนี้ยของพวกเนี้ยมันมีค่ามันควรจะอนุรักษ์ไว้อะไรเงี้ยนะถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้ปุ๊บอาจารย์เขารู้เขาอธิบายให้ฟังว่ามันมีประโยชน์มีค่ายังไงเนี่ยผลของการที่มันมีนกอย่างเงี้ยมันทำให้เป็นยังไงถ้านกนี้ถูกทำลายไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ต้องสอนแล้ว <laughs> เรามาเรียนรู้กับเขามากกว่า <laughs> เขาจะรู้เองจากคุณครูอะไรเนี่ยค่ะจากคุณครูที่พามาเราเองอ่ะต้องเรียนรู้จากเขา <laughs> เพราะว่าเขาเก่งกว่าเราตอนเนี้ย
ปกติเนี่ยผู้ปกครองเองก็เป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพเยอะใช่ไหมฮะไม่ค่อยได้ออกมาใช้ชีวิตในธรรมชาติเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าวิธีจะบอกลูกยังไงในการที่มาดูธรรมชาติปกติก็คนทั่วไปไม่มีใครมาเดินแบบเราเนี่ยมาดูอะไรตามป่าตามนาเกลืออะไรนี่ฮะผู้ปกครองพอเห็นตรงนี้แล้วเข้าใจแล้วสามารถเอาไปคุยกับลูกเองเอาไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้เองยามที่ไม่ต้องมากับชมรมก็ได้ก็สามารถจะพาลูกไปในที่ต่างๆที่มันมีธรรมชาติดูได้เพราะนกจะอยู่ทุกๆที่ ในประเทศไทยอยู่แล้ว ลงไหมลงไหมลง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  เห็นป่ะเป็นตัวนี้ป่ะเป็นตัวนี้ป่ะ หัวขมุกขมัวใช่ไหมหัวมันจะขาวๆดำๆวัยอ่อนเนี่ยแต่วัยฤดูผสมพันธุ์เนี่ยหัวมันจะดำสนิท Common tern
อาจารย์เจอตัวนี้
วันนี้เจอนกอะไรบ้างนะคะ
เหยี่ยวดำ นกกินเปรี้ยว นกกินรัง นกปากแอ่นหางดำหางลาย นกชายเลนบึง นกนางนวล แกรบเล็กแค่นี้ค่ะ
แล้วกะว่าวันนี้จะได้เจอนกอะไรบ้างลูก
นกปากช้อน
ความสนใจของเด็กที่มาร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองเนี่ยจะให้เขามาดูว่าสภาพ ความเป็นอยู่ของสัตว์ที่อยู่รอบๆตัวเขารอบๆคนเราแล้วก็อยู่ในแหล่งที่จะสามารถเห็นได้โดยง่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาจะได้เข้าใจระบบที่ว่าทำไมมนุษย์ถึงควรจะอยู่กับสัตว์บางชนิดได้แล้วก็ ถ้าเรา หาดีๆเนี่ยก็เจอพันธุ์ของนกหลายชนิดที่ควรดูด้วยนกจริงๆมันก็สวยหมดทุกชนิดนะฮะแต่ว่าบางชนิดก็เป็นสำคัญต่อโลกเราด้วยนะเพราะว่าเขาก็ยังต้องการการให้อนุรักษ์พันธุ์นี้อยู่นะไม่ให้สูญหายไปแล้วเผอิญบ้านเราก็สามารถหาดูได้ง่ายๆแล้วก็มาดูกันวันนี้ก็จะให้เด็กพาดูทั้งหมดทั้งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นตัวนกเองหรือไม่ว่าจะเป็นการทำงานของผู้คนที่ทำนาเกลืออยู่ว่าเขาอยู่กันได้อย่างสมดุลยังไงฮะ วันนี้เราโชคดีนะครับเด็กๆได้ดูนกชายเลนปากช้อนนะฮะนก ที่อยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งนกอันตรายมากนะครับ ได้เห็นแล้วครับ400ตัวในโลกนะครับ
ปากมันแหลมๆเสร็จแล้วตรงปลายปากมันมีกลมๆคล้ายช้อนนะคะ เหมือนว่ามันกำลังอมช้อนอยู่ค่ะ
แล้วคิดแบบว่าก่อนมาว่าจะได้เจอนกปากช้อน
ไม่คิดเลยนะครับว่าจะเจอ
เห็นนกกำลังไซ้อาหารอยู่น่ะค่ะแล้วพอเงยขึ้นมาก็จะเห็นลักษณะช้อนน่ะค่ะตรงปลายปากมันน่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงช่วงของบ่อบำบัดน้ำเสียของโครงการศึกษาและวิจัยตามพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะครับจะเป็นโครงการบำบัดโดยใช้กลุ่มของหญ้านะครับพืชชายน้ำเนี่ยเป็นตัวบำบัดจุดปล่อยคือจุดปล่อยน้ำเสียตรงนี้ไปนะฮะประมาณ100 เมตรข้างหน้าเนี่ย ธูปฤาษีหรือกลุ่มหญ้าเนี่ยก็จะสามารถบำบัดน้ำให้ดีได้ที่ปลายทางเลยนะฮะ
ไปหลังแสดงว่า
เด็กๆถึงจะไม่ได้ใช้โดยตรงแต่จะเข้าใจว่าอะไรที่ธรรมชาติจะช่วยเราได้บ้างไม่ใช่เห็นตรงนี้แล้วมันเป็นของไร้ค่าหมดทุกอย่างเช่นหญ้าเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นวัชพืชจริงๆแล้วก็คือเขาก็ทำงานอยู่ร่วมในโลกเราให้เราได้ใช้น้ำที่ดีๆได้แล้วทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเวลาเข้าใจแล้วก็เด็กเข้าใจร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นคนช่วยแนะนำและช่วยบ่งต่อว่าธรรมชาติ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องเกื้อกูลกันนะทุกอย่างมันต้องอาศัยซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าเราเป็นมนุษย์แล้วเราไปอาศัยเขาอย่างเดียวโดยผลักภาระต่างๆให้ธรรมชาติหมดเลย
ในกรุงเทพมันหายากไงคะแล้วก็ถ้าเขาออกมาศึกษาธรรมชาติเขาได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ เราก็ได้รู้ได้เห็นอะไรมากขึ้น ศึกษาไปพร้อมลูก แล้วเมื่อไปถึงบ้านเนี่ยเราได้ต่อยอดกับลูกด้วย ไม่ใช่ว่าลูกออกมาคนเดียวแล้วลูกก็รู้อยู่คนเดียว กลับบ้านลูกไม่ได้ต่อยอด
ครับตอนนี้ก็พาเด็กมาดูต้นไม้ชายเลนนะฮะที่เขาดูดน้ำทะเลออกมาแล้วก็ ปล่อยออกมาทางรูใบด้านใต้นะฮะก็จะเป็นเกลือที่เขา ต้องเอาเกลือออกจากระบบน้ำของเขานะฮะไม่งั้นเขาก็จะถูกดองด้วยนี้เกลือที่ออกมาเนี่ยก็เลยถูกกลั่นมาอย่างบริสุทธิ์มาที่ใต้ใบนะฮะก็จะให้เด็กๆลองทดลองว่ามันอร่อยมากก็ เนี่ยครับมันความเค็มมันก็อยู่ที่ใต้ใบนี้นะครับแล้วก็เป็นเกลือที่ค่อนข้างบริสุทธิ์มากๆนะฮะ
อร่อยมากกันเถอะ
รสเป็นยังไงบ้างลูก
ไปกันเถอะเค็มๆหวานๆอร่อยกว่าเกลือที่เราใช้กันครับ
แล้วรู้ป่ะมันต้นอะไรอ่ะ
ต้นแสมขาวครับ
ตอนนี้ชมรมรสนิยมธรรมชาติเดินทางกันต่อเลยค่ะ โดยมีจุดหมายอยู่ที่ชายหาดทะเลหัวหิน ที่นี่นอกจากเด็กๆจะได้สนุกสนานกับการเล่นน้ำทะเลกันแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมให้พวกเขาได้ทำไปพร้อมกันค่ะ
คือให้เด็กเข้ามาเล่นที่เล่นน้ำชายหาดแล้วก็ให้หาสิ่งที่เคยมีชีวิตนะซากของสิ่งที่มีชีวิตไปนะคะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วก็เก็บขึ้นไปแล้วให้เขาดูทีว่าสิ่งที่เขาเก็บมาเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นสัตว์ชนิดไหนนะเคยมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างเราก็จะมีหนังสือให้ดูนะเหมือนกับทำเป็นเรื่องของนักสืบ นะหนังสือที่เรามาใช้ก็คือนักสืบชายหาดเนี่ยให้ดูว่าเด็กสามารถเอาสัตว์หรือซากสัตว์มาดูแล้วว่ามาวิเคราะห์ได้หรือไม่ว่ามันเป็นตัวอะไรเคยอยู่ในทะเลยังไงบ้างหรือมีชีวิตรอบๆนั้นยังไงบ้าง ให้เขาเรียนรู้โดยการเปิดสมุดเปิดหนังสือดูนะครับต่างๆก็จะพบบ้างไม่พบบ้างก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าให้เขาเข้าใจว่าระบบของชายหาดมันก็มีสิ่งมีชีวิตที่มาประกอบตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วจะเป็นเรื่องของความสนุกด้วยแต่เขารู้เขาหาได้ก็จะเขารู้สึกจะภูมิใจว่าฉันได้หาได้แล้วนะได้รู้จักสิ่งตรงนี้ได้แล้วอะไรประมาณนี้
ผมได้จะตัวหนึ่งแล้ว
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปประดิษฐ์ ของดีของเรา
ไหน
เล็กจิ๋วเลยอ่ะ
หอยอะไรลูก
หอย บุตรหอยเสือใน เป็นหอยที่ชนิดเหมือนหอยเก็บไข่มุกอ่ะ
ได้อะไรมาคะได้อะไรมามั่ง
ใช่ไหมลูก
หอยเอาไปทำอะไรลูก
แต่ใส่
เอาไปทำอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เอาไปทำอะไร
เอาเก็บ
เก็บ
กิจกรรม หลักๆที่เวลาเราจัดเนี่ยนะคะก็จะออกแบบไว้สำหรับ เด็กๆคุณครูเองก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ด้วยอย่างเช่นการไปสำรวจชายหาดไปสำรวจ ป่าเล็กๆเราจะมีใบงานหรือข้อกำหนดให้เด็กๆเนี่ยได้เลือกว่า อ้าวฉันอยากจะ สนใจเรื่องอะไร เวลาเด็กๆเลือกเนี่ยเราจะไม่บังคับให้เขาเลือกนะคะเราจะปล่อยให้เขาเลือกโดยอิสระ เพราะว่ามันเป็นตัวพิสูจน์ว่าเด็กคนนั้นจะสนใจเรื่องไหน เราจะให้มันมาจากภายใน เสร็จแล้วพอถึงเวลาเขาก็อาจจะต่อเนื่องเรื่องนั้น ข้อมูลต่างๆที่ได้มาเด็กๆจะบันทึกเป็นอย่างดี เสร็จแล้วก็จะเก็บรวบรวมทุกวัน การนำเสนอก็เขาเองก็ต้องเลือกเอง เขาอยากจะเป็น นำเสนอแบบไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ต้นมะขาม
หอยถั่วเขียว ต่อไปก็หอยสัง
ไม่เป็นไรในณที่นี้คุณครูก็ถือว่าได้ถูกพยายามหากันด้วยความเคร่งเครียดเป็นเวลาตั้งเกือบ1 ชั่วโมงเนี่ยก็นับว่า บทนี้ต่างหากที่ถือว่าเยี่ยมยอดของเด็กๆนะครับที่มา เก็บเอามาแล้วมาดูมาศึกษาว่าเป็นสัตว์ที่ไหนอันนี้ถือว่าเยี่ยมยอดมากเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยม
เช้าวันใหม่การเรียนรู้กำลังเริ่มต้นอีกครั้งค่ะจุดหมายก็อยู่ที่ปราณบุรีนั่นเองโดยเด็กๆและผู้ปกครองจะได้ศึกษาป่าชายเลนค่ะ มาดูกันนะคะว่าความสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่นี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ที่เรามาเรียนรู้กับเด็กๆนี่คือเป็นป่าชายเลนปราณบุรีนะครับเป็นป่าชายเลนที่ถูกจัดการให้มีทางเดินในป่านะครับระยะประมาณ1 กิโลเมตรเนี่ยแล้วแต่ละจุดเนี่ยเขาจะมีบอกความสำคัญของสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ร่วมกันในป่าเนี่ย หลายอย่างมากนะครับเดิน1 กิโลเมตรออกมาเนี่ยก็จะได้ความรู้ทั้งเกือบทั้งระบบของป่าชายเลนนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบของพันไม้ต่างๆมีชื่อให้เกือบทุกชนิดนะฮะเป็นหลายสิบชื่อเลยนะครับแล้วก็ พันธุ์สัตว์อีกเป็นสิบสิบชนิดเลยทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ยก็คือระบบของป่าชายเลนแล้วจะอธิบายความเป็นอยู่เขาว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเกื้อกูลกันอะไรช่วยอะไรนะฮะ ป่าไม้พันไม้เนี่ยทำอะไรให้กับสัตว์บ้างสัตว์ทำอะไรให้กับพันไม้บ้างอันนี้เด็กๆก็ตั้งแต่เด็กๆอนุบาลไปก็สามารถรับรู้ได้นะฮะพ่อแม่ก็เพียงแต่ว่าอธิบายให้ฟังตามที่เข้าใจที่เห็นมันก็เป็นป้ายที่อธิบายง่ายๆนะก็สนุกสนานดีด้วยนะครับเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรง A นะครับแล้วก็ เลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ครีมก็มีสีฟ้าก็มี มีซีสาราป่าชายเลนปากน้ำปาน
กลุ่มโปร่งขาวที่ขึ้นอยู่หนาแน่นเกือบทั้งพื้นที่ มีตะบูนดำและผักกาหัวสุมดอกแดง
ผิวอย่างนี้จะเป็นพวกโปร่งขาวหรือโปร่งอื่นๆนิดหน่อยนะครับที่บอกอายุหนึ่งก็คือความสูงเนี่ยต้นนี้ก็ประมาณสัก3 ปี ปมจะขึ้นเยอะขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ
สิ่งที่เราได้ก็คือ ได้เรียนรู้ร่วมไปกับลูกนะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวและมีอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเรื่องนกอะไรต่างๆเนี่ย เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับพ่อแม่ด้วยซ้ำนะคะ ทั้งเรื่องนกเรื่องอะไรที่เราไม่เคยสนใจเราก็ได้ทราบ เรื่องพันไม้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ มันเหมือนปลูกฝังไปด้วยค่ะ ลูกรู้ด้วยเรารู้ด้วยช่วยกันรู้ แล้วก็ พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
นะ อ๋อแล้วเงียบๆฟังกุ้งดีดขัน จะมีตรงนี้ไหม กุ้งดีดขันในนี้จะฟังเสียงไหมดีด ทำกับใครเข้า
จะเห็นในความประทับใจของลูกว่าลูกเนี่ยมีความสุขนะคะ เห็นไม่ใช่แค่ลูกของเราเอง เพื่อนๆของลูกก็มีความสุข แล้วลูกเนี่ยตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติ ซึ่งจริงๆถ้าเราพาไปเองเนี่ยเด็กเขาจะคือมองเห็นแต่เขายังไม่ได้ความรู้ลึกลงไป แต่มาได้เข้าในกลุ่มของชมรมรถธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยได้ความรู้เพิ่มขึ้น ตัวแม่เองก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ได้เชื่อมโยงกันทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกลูกเองก็ได้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีเพื่อนที่ต่างวัยกัน ซึ่งในวัยของลูกนี่ก็ถือว่าเล็กนะคะ แต่เขาพอเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ย คือเขาสามารถกลมกลืนแล้วก็ปรับตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนพี่ๆได้ โดยตัวธรรมชาติที่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาพบเห็นเนี่ย แล้วมันเป็นเรื่องที่เขาสามารถเอามาคุยเชื่อมโยงกันได้ นอกจากว่านี่เขามารับประสบการณ์จริงแล้ว สิ่งที่จะต้องไปให้เขาต่อคือในเรื่องของตำรา ต้องเสริมให้เขาในส่วนของตำรา แล้วก็ พาเขาไปต่อในเรื่องของธรรมชาติที่ใกล้ตัวเขาไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในโรงเรียน ซึ่งธรรมชาติรอบตัวเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา มันมีอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ เราสามารถให้ข้อมูลเขาได้ คือตอนนี้เขาเนี่ยสนใจในเรื่องของธรรมชาติ เราก็สามารถให้ประสบการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตประจำวันของเขาค่ะได้
อาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยค่ะมีความวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าให้เด็กได้เรียนรู้จากธรรมชาติ เด็กเนี่ยจะได้สะสมความรู้จากธรรมชาติ เรียนรู้จากธรรมชาติ แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะไปมีความคิดในอนาคตว่า เราจะดูแล ป่าชายเลนหรือว่า ป่าไม้ต่างๆอะไรเนี่ยให้ยั่งยืนยังไง ถ้าเราไม่ให้เด็กเนี่ยมีโอกาสเรียนรู้ธรรมชาติเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าปัญหาการทำลายป่าหรือว่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับประเทศชาติยังไง การที่ ผู้ปกครองมากับเด็กด้วยเนี่ยค่ะ ก็มันเป็นการที่ว่าผู้ปกครองเองเนี่ยค่ะก็เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยค่ะจากครูเหมือนกับ เด็ก แต่ว่าผู้ใหญ่อาจจะมองได้ไกลกว่าเด็ก พอกลับไปแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเพิ่มมุมมองของเราที่มีต่อการที่ได้มาในทริปต่างๆเนี่ยเสริมความรู้ของเด็กเนี่ยค่ะให้เด็กได้มากขึ้น ได้มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติอะไรเนี่ยค่ะมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่เด็กในวัยนี้ที่จะได้รับเนี่ยมันจะมีผลในอนาคต ต่อชีวิตของเขา เมื่อเขาโตขึ้น ถ้าเราพาเด็กๆในวัยนี้ไปเที่ยวห้างนะฮะซื้อของเด็กก็จะติดภาพลักษณ์ของการใช้เงิน ความฟุ้งเฟ้อ แต่ถ้าเราพาเด็กมาในสถานที่ท่องเที่ยวในธรรมชาติมองดูว่าเหมือนเด็กไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะซึมซาบเข้าไป ความรู้สึกต่อไปเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยผมก็คาดหวังว่าเด็กเนี่ยมีความคิดคือไม่เบียดเบียนคนอื่นโตขึ้น เป็นคนที่ดีของสังคม
ความหวังผลที่พาครอบครัวคุณพ่อแม่กับเด็กมาด้วยกันเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้คุณพ่อแม่ได้พาลูกมาเองในเวลาที่สมควรเพราะปีหนึ่งเนี่ย ทางเรียนเองเนี่ยจัดชมรมก็แค่4ครั้งถึง5ครั้งแต่ว่าคุณพ่อแม่เองเนี่ยมีโอกาสที่จะพาลูกไปทุกเดือนทุกอาทิตย์เท่าที่เขาว่างได้นะครับถ้ามีตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเราไปเที่ยวแบบที่ไม่ได้เน้นเรื่องสถานที่ความสวยงามเนี่ยเราไปศึกษาหาความรู้ในธรรมชาติบ้างเนี่ยเราก็จะไปตรงไหนก็ได้จะไปกี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วก็สามารถไปกับลูกได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องข้อมูลความรู้นะครับไปเที่ยวชมธรรมชาติได้เองอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดที่อยากให้ผู้ปกครองหรือเด็กเนี่ยสามารถเดินทางไปได้บ่อยๆเมื่อรักการเดินทางแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถไปได้บ่อยๆแล้วก็จะเข้าใจเด็กกว่าจะโตขึ้นเป็นเด็กวัยรุ่นหรือโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีความรู้เต็มอยู่ตัวเขาแล้วนะฮะแล้วก็สามารถเผยแพร่ความรู้นี้เนี่ยความรักเนี่ยให้คนอื่นได้ รู้เรื่องด้วย
ค่ะหวังว่าวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะก็คงรู้สึกว่ามีพลังใจนะคะอยากจะพาลูกๆของเราออกไปเรียนรู้ร่วมกันในโลกภายนอกนะคะโลกของธรรมชาติก็เป็นคุณครูให้กับพวกเราได้อีกหนึ่งคนค่ะแถมยังสร้างความใกล้ชิดความผูกพันกันในครอบครัวอีกด้วยนะคะต้องขอขอบคุณโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะที่ได้สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาและหวังว่าจะมีอีกหลายๆโรงเรียนนะคะที่พยายามที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นั้นได้มามีส่วนร่วมกลายเป็นโลกใบเดียวกันให้เด็กๆของเราได้มีความสุขค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าในรายการโรงเรียนพ่อแม่วันนี้สวัสดีค่ะ